สวัสดีครับ ตั้งแต่ตื่นเช้าจนกระทั่งถึงก่อนเข้านอนเนี่ยนะครับ เรา ต้องทำหน้าที่ทำการทำงานทำเรื่องต่างๆนานา เราจึงจำเป็นต้องมีบทบาทสมมุตินะครับ บทบาทสมมุติก็คือ เรื่องราวชั่วคราวที่เราสวมบทเป็นนะครับนะชั่วคราวเท่านั้นมันเปลี่ยนไปตลอดในแต่ละช่วงเวลานะครับ ฟังบทกลอนนี้แล้วก็น่าจะ เข้าใจดีขึ้นนะครับนะ เนื้อหาของบทกลอนมีอยู่ว่า ตอนเช้า ได้เป็นแม่ค้า กลับมาถึงบ้านเป็นยาย เที่ยวห้างเขาเรียกคุณนาย ตอนบ่าย ตาเรียกว่าเมีย สมมุติเปลี่ยนไปทุก ครา รู้มาไม่พาหัวเสีย แม่ค้า คุณนาย ยาย เมีย My dear ตาเรียก เข้านอน แล้วพบกันในครั้งต่อไปครับ สวัสดีครับ